เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ วิ่งเฉลิมพระเกียรติทุ่งขามครอสคันทรีรันครั้งที่ 1 ค่ะ วันที่ 29 มกราคม 2566 พลเอกประยุกต์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 จังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงานวิ่งเฉลิมพระเกียรติทุ่งขามครอสคันทรีรันครั้งที่ 1 ชิงถ้วยเกียรติยศจากองคมนตรี โดยมีกอรมนภาค 1 โครงการชลประทานเพชรบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรี การท่องเที่ยวและกีฬาเพชรบุรี สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 สาขาเพชรบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่พัฒนา และชมรมคนรักอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วม 47 หน่วยงาน และนักกีฬาเข้าร่วมพิธีปล่อยตัวณอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โครงการวิ่งเฉลิมพระเกียรติครอสคันทรีอ่างพวงของแผ่นดินสืบสานพระราชปณิธานครั้งที่ 1 ขึ้น โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นฮาล์ฟมาราธอนระยะ 21 กิโลเมตร มินิมาราธอนระยะ 11 กิโลเมตร และเดินวิ่งระยะ 3 กิโลเมตร เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสถาบันในการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบเครือข่ายอ่างพวงแห่งแรกของแผ่นดิน ในการแก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ส่งเสริมให้อ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้เป็นที่รู้จักทางด้านสถานที่พักผ่อนการท่องเที่ยวและกีฬา ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาให้คึกคักยิ่งขึ้น เสริมรายได้ให้กับชุมชน นำรายได้สมทบทุนดูแลบำรุงรักษาการปลูกป่าที่ปลูกไว้แล้วจำนวน 100 ไร่ ตามโครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ และมอบเป็นทุนอาหารกลางวันทุนละ 5,000 บาทให้แก่โรงเรียน ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ 6 โรงเรียน โดยผู้ชนะฮาล์ฟมาราธอนได้แก่ 10 ตำรวจโทสุพนัทวสุรี ผู้บังคับหมู่กองกำกับการ 1 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร และนางสาวปิ่นปินัทวัชรภูมิทัศน์ เจ้าของกิจการศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลท่ายางและโรงพยาบาลชะอำ ได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี